สวัสดีครับ ผม Big Car RDD นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ กับรถนะครับที่จะพามาชมกันในวันนี้ก็คือเป็นกระบะนะครับ ตอนเดียวนะทั้ง 3 คันนะครับ ทั้ง 3 คันเลยนะ คัน ที่คัดมาเนี่ยเป็นราคาที่ ถูกแล้วก็น่าใช้นะครับ เริ่มต้นเพียง 220,000 นะ เริ่มต้น 220,000 นะครับ แล้วก็ไล่ราคากันมา 220,000 235,000 นะ แล้วก็ 272,000 บาทนะครับ อ่ะสำหรับ รถหมดสัญญาเช่านะครับของอาคเนแคปิตอลนะครับก็จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะครับ ที่บางนาคือที่ที่จอดรถเยอะที่สุดนะผมก็อยู่ที่นั่นนะครับเป็นหลักนะเพราะมันมีรถเยอะนะแล้วก็เทพารักษ์นะผมก็สามารถที่จะมารับลูกค้าที่ต้องการที่จะจองได้พามาดูได้นะครับ ใครที่อยากมานะครับ โทรติดต่อผมก่อนนะ เพราะผมจะประจำบางนาเป็นหลักนะครับอ่ะแล้วก็มีอีกอันนึงเป็น สาขากาญจนานะครับ อันนั้นจะเปิดอารมณ์เต็นท์เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้านะครับ ที่เป็น แนว ที่อยากซื้อกับเต็นท์นะ แต่เราขายรถหมดสัญญาเช่าที่เป็นราคาต่ำกว่าตลาดไมล์แท้ แล้วก็ เช็คระยะตามกำหนดเหมือนกันนะ เราไม่ได้ขายในราคาเต็นท์นะครับอ่ะก็เป็นคอนเซปต์ ของอาคเนแคปิตอลรถหมดสัญญาเช่านะครับอ่ะก่อนไปรับชมการ 3 คันนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมกันนะครับกับ 3 คันที่ผมคัดมานะครับ ต้องบอกว่า สวยๆนะครับ สวยๆ น่าใช้นะ เอาไปใช้งานนะ เจ้าของกิจการนะครับ ให้ลูกน้องใช้นะ หรือว่าจะซื้อไปใช้งานเองวิ่งงานเองนะ ก็คุ้มนะครับนะ ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ย เป็นรถที่ไมล์แท้นะครับ แล้วก็เช็คระยะตามกำหนด ความหมายการเช็คระยะตามกำหนดเนี่ยคือพี่ๆจะได้รถที่คุณภาพนะ ในการตรวจเช็คพี่เอาไป ใช้งานเนี่ยก็ไป ดูแลต่อปกตินะ ก็สามารถใช้งานได้อะที่พูดไปนะครับ แล้วก็ฉายไปให้ดูคันนี้เนี่ยรอบคันสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจัดการนะในการที่พี่ๆมาซื้อนะ เดี๋ยวผมจัดการที่จะทำความสะอาดให้นะ สปาภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ล้างให้พี่ๆนะได้เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ คันนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะสำหรับ ทะเบียน 3010 ใครสนใจ 220,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นปี 16 นะครับ คันนี้เป็นปี 16 นะ ก็เดี๋ยวพาดูภายในพาดูเลขไมล์กัน แล้วก็รวมถึง ในตู้ห้องเครื่องต่างๆนะครับอ่ะ เริ่มจาก ห้องเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องไปด้วยนะ มาดูในส่วนของคันแรกนะครับในห้องเครื่องนะต้องบอกก่อนว่าห้องเครื่องที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะถ้าพี่ๆมารับรถจะไม่ใช่แบบนี้นะก็คือผมจะล้างห้องเครื่องคือเช็ดขัดให้มันเงางามขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น เอาไปใช้เนี่ยคือสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับนะก็เป็นรถที่กี่ปีอะ2016 ก็ 9 ปีนะครับราคาดีๆแบบนี้นะครับ 220,000 นะพวกแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าสมมุติว่ามีการที่จะต้องค่ามันต่ำกว่าเกณฑ์เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับนะเครื่องยนต์เราผ่านการเช็คระยะมาตลอดอยู่แล้วนะอ่ะ ยางเนี่ยดอกเหลือๆใหม่ๆแบบนี้นะครับยางปี 21 นะครับ ยางคันนี้เป็นปี 21 นะใครที่จะเอาไปใช้งานก็ยังใช้งานต่อได้นะครับแล้วก็ถ้าจะต้องการเปลี่ยนก็แล้วแต่นะอาจจะใช้อีกสักปีหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยก็ ใช้งบประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับหลักพันนะหลักพันนะสำหรับ ขอบ 16 นี้นะครับอ่ะก็เมื่อกี้พา ชมห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้ 249,000 นะครับ 249,456 นะครับเบาะก็มีขาดนิดนึงนะแต่พวกนี้เปลี่ยนได้นะ พันกว่าบาท 2,000 ก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ นะก็ใหม่ๆสวยๆได้แต่ว่าพวกห้องโดยสารภายในเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการสปาให้อยู่แล้วนะครับมันก็จะใหม่ๆนะครับ สวยๆนะอ่ะ ดูการใช้งานของตู้บ้างนะครับตู้ใช้งานได้แบบไหนบ้างนะครับก็สูงเนี่ยสูงมากเลยนะประมาณ2เมตรได้นะครับ ประมาณ2เมตรได้2เมตรกว่านะครับ2เมตรกว่าถ้า2เมตร5ได้นะผมว่านะถ้าไปยืนหลังกระบะนะครับ นะ2เมตร5 2เมตร8ได้นะครับถ้าไปยืนหลังกระบะนะยืนบน liner นะครับ นะก็ สูงจริงๆนะครับ ผมสูงประมาณ180นะครับ ก็น่าจะประมาณ2เมตร5 2เมตร8นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยมี liner ให้ด้านในอยู่แล้วนะครับ ก็ ใช้งาน ได้ตามต้องการนะ กับอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวไปต่อคันที่2นะครับคันที่2เนี่ยก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ จะเป็น ตู้ที่ดัดแปลงนะครับตู้ดัดแปลงนะก็ พวกสติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะครับ อ่ะดูหน้าตาของเขาก่อนนะครับ หน้าตาคันนี้นะครับอ่ะจะแตกต่างกันนะครับ กับ2คันที่เหลืออันนี้จะเป็นหน้าตาที่ใหม่กว่านะปี 2019 นะครับปี 2019 รอบคันเป็นยังไงนะ อ่ะก็มีการที่จะต้องเก็บงานสติกเกอร์นะครับต้องลอกสติกเกอร์ออกนะครับแล้วก็ ในจุดของส่วนที่ต้องเคลมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะครับฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันลอกสติกเกอร์ออกขัดก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันกับคันนี้นะครับ กับคันนี้เป็นยังไงนะ อ่ะ174,000นะครับ เลขไมล์คันนี้ 174,000นะเอกสารนะเดี๋ยวผมคุยเรื่องเอกสารกันนะ นี่อันนี้เป็นปี20นะ ปี20นะครับ ก็จด20ด้วยนะเครื่องดีเซล4สูบคือ สำคัญเนี่ยคืออันลำดับที่1จะเป็น Arcane Capital นะครับ ลำดับที่1จะเป็น Arcane Capital นะก็คือบริษัทของผมนี่เองนะ และลำดับที่2ต่อไปถ้าพี่ๆซื้อสดก็เป็นชื่อพี่ๆเลย ถ้าพี่ๆซื้อไฟแนนซ์ก็จะเป็นไฟแนนซ์ก่อนแล้วก็เป็นพี่ๆคือมันเป็นรถมือ2ที่เป็นแบบเหมือนอารมณ์ซื้อรถมือ1เพราะว่ารถมือ1ในการจัดไฟแนนซ์เนี่ย ลำดับแรกจะเป็นธนาคารลำดับ2จะเป็นพี่ๆอันนี้ก็เป็น ลำดับ2เป็นพี่ๆเหมือนกันนะเหมือนอารมณ์ซื้อมือ1เลยนะครับอ่ะภายในนะครับก็มีเบาะขาดนิดหน่อยนะครับฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนขับนะก็ เอาไปใช้ งานได้ นะถ้าไม่ซีเรียสถ้าซีเรียสก็ทำพันพันสองพันนะครับแล้วก็รถของเรานะครับจะบอกว่าเอกสารชัดเจนนะสามารถโอนได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความตรงไปตรงมานะเรา บอกนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะในเรื่องของไมล์เราแท้อยู่แล้วนะครับเอกสารชัดเจนนะเรื่องของรถย้อมแมวไม่มีย้อมนะเราบอก สภาพตามจริงนะพี่ๆก็มาดูได้นะครับแล้วก็ให้เห็นสภาพจริงก่อนเคลมในหลายๆคันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เปิดยังไง นี่ นี่ข้างหลังจะเป็นพื้นเรียบแบบนี้นะครับ หรือบางคนก็เรียกตู้แห้งนะ ตู้แห้งพื้นเรียบนะครับ ใครสนใจก็ บอกได้นะแบบนี้นะครับจะไม่เป็นริ้วๆกระบะนะครับ มีลูกค้าผมก็สนใจอยู่เหมือนกันนะแต่อันนี้จะสูงประมาณเท่าไหร่1.8 เมตรได้1.8 เมตรได้นะครับ ก็อีกหนึ่งคันคันนี้นะครับราคา 272,000 บาทนะครับสำหรับ คันนี้นะ 272,000 เท่านั้นนะเป็น Revo ปี 20 นะครับก็เป็นตู้แห้งแบบนี้นะครับ ตู้แห้งแบบนี้เลยนะ น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะครับ น่าสนใจอีกหนึ่งคันอ่ะ อีกคันหนึ่งคันสุดท้ายนะครับ คันนี้ 235,000 บอกราคาไปเลยนะอ่ะแล้วมันมีอะไรน่าสนใจนะก็รอบคันนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับแบบนี้เลยนะไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องทำอะไรเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันเช่นกันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ อ่ะด้านหลัง มีบุบนิดหน่อยนะครับมีบุบนิดหน่อย ก็อาจจะมีใบเคลมนะตรงนี้นะครับไม่แน่ใจผมต้องไปเช็คดูก็ถ้ามีใบเคลมก็เดี๋ยวจัดการให้พี่ๆไปเลยนะครับนะแล้วก็ตู้ลักษณะตู้นะ เปรียบเทียบกัน3คันคันไหนเหมาะกับพี่ๆก็เอาไปเลยนะ อ่ะคันนี้จะเป็นกระบะที่เป็นพื้นแบบนี้นะครับมันอาจจะขนมันจะไม่เรียบอ่ะแต่ว่ามันก็เหมาะกับ ธุรกิจหรือการใช้งานแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ นะก็เพราะฉะนั้นเลือกได้แบบนี้ใครเหมาะนะ 235,000 นะครับนะก็เอาไปใช้งานได้อ่ะไปดูเลขไมล์กันนะครับสำหรับคันนี้นะ ผมก็ไม่ได้ดูปียางคันเมื่อกี้นะ ปียางคันเมื่อกี้นะคันกลาง ปี 25 นะครับนะของดีๆทำไมไม่โชว์ล่ะนะ ปี 2025 นะครับสำหรับปียางคันนี้นะ ดอกเหลือๆนะครับแล้วก็ใหม่ๆแบบนี้วิ่งได้อีก3ปีใช้งานได้อีก3ปีนะครับ อ่ะส่วนคันนี้ กู๊ดเยียนะครับยางปี 22 นะครับ ยางปี 22 ก็ยาง3ปีแล้วนะแต่ ก็ยังดอกเหลือๆแบบนี้นะครับคือเปลี่ยนมาแล้วไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่นะก็ยังใช้งานได้สบายๆนะครับ อ่ะ คันนี้ไมล์ 161,000 นะครับ 161,000 นะเป็นรถปี 19 นะเอกสารเรามีชัดเจนสามารถโอนได้นะเรามีบริการโอนให้ด้วยนะครับก็ซื้อสดไม่มีแวตซื้อไฟแนนซ์มีบริการให้ทั่วประเทศนะครับคอนเซปต์ของอาคเนย้ำอีกทีก็คือไมล์แท้ 100% นะ เช็คระยะตามกำหนดเช็คประวัติได้นะแล้วก็ ยังมีในส่วนของ การที่ ขายราคาต่ำกว่าตลาดขายต่ำกว่าราคาตลาดเพราะอะไรถูกกว่าเต็นท์เพราะอะไรเรามีกำไรจากการเช่าให้หน่วยงานให้บริษัทไปเช่าเนี่ย3 ปี 4 ปี 5 ปีส่วนหนึ่งแล้วนะครับเราเลยมาขายพี่ๆในราคาถูกได้นะและรถก็เป็นคุณภาพบางคนบอกว่าโอ้ตีนหนักผมถามคำหนึ่งนะว่ารถบ้านมีคนตีนไม่หนักไหมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่คันแล้วแต่สภาพแล้วแต่ พี่ๆมาดูกันหรือว่าให้ผมคัดกันดีกว่านะ รถทั่วโลกนี้นะมีทุกแบบแหละพี่นะไม่ใช่ว่ารถหมดสัญญาเช่าจะมีแต่คนตีนหนักขับไม่ใช่นะครับนะมีหมดนะรถหมดสัญญาเช่ามีคนที่ ดูแลรถอย่างดีรักรถนิสัยรักรถขับถนอม มีเยอะแยะไปนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่ง ล็อตนะครับ ที่น่าสนใจสำหรับ3คันนี้ที่เป็นกระบะทั้งราคาที่ถูกนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ คุณภาพนะแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้คัดมานะ วันนี้เน้นแต่ Revo นะ Isuzu ก็มีนะครับ 269,000 289,000 นะครับนะ ก็ปี 20 ราคาดีสภาพสวย นะครับ 269,000 289,000 แถมไปนะ แถมไปนิดหนึ่งนะก็ไม่แสนกว่าๆนะแสนปลายๆนะครับ นะแล้วก็ยางนะ ปี 24 นะครับนะมีอยู่ประมาณ 4-5 คันอยู่นะสติ๊กเกอร์ลอกออกให้ขนของได้สบายนะครับ ลูกค้า เอาไปเยอะมากนะครับ มา 30 กว่าคันเกือบหมดแล้วนะครับ เกือบหมดแล้วล็อตนี้มาสวย ทุกคันนะครับ ก็เอาไปใช้ได้ทุกคันนะ จิ้มได้เลยนะ ว่าอยากเอาคันไหนนะครับ แถมเพิ่มเติมเป็น Isuzu สาย Isuzu นะครับอ่ะ นี่ก็มีนะครับ มีเยอะนะครับก็ 1 ตุลาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับ เข้าใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันถ้าสนใจก็โทรมาเลยนะครับ 091 778 5117 นะครับ ย้ำ เบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 0917785117 Big Car RDD นะครับ วันนี้ก็ก่อนไปฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ คนละ1ไลค์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะรีวิวที่นี่อีกนะ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ